กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังโอนเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้กับผู้มีสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงินที่เข้าตั้งแต่วันนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวงเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ซึ่งแต่ละคนจะได้วงเงินที่แตกต่างกัน โดยวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน มกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด มกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้เงิน สองร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่งถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด เดือนที่มีสิทธิ์มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาท สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้มีสิทธิ์เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด ผู้มีสิทธิ์ที่ได้ทำการยืนยันตัวตน อี เค วาย ซี แล้วภายในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับการโอนเงินผ่าน สอง ช่องทาง คือบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้หรือหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ กรณีไม่มีบัญชี จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้มีสิทธิ์ต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด